ทาง UN Global Compact Network เองก็ได้มีการสร้างคอร์สที่ให้ข้อมูลกับสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือว่าภาคส่วนต่างๆนะคะที่เข้ามา sharing ข้อมูลกันตรงนี้ แล้วก็เป็นเครือข่าย network ที่แข็งแรงทำให้แต่ละคนเนี่ย เข้ามารับข้อมูลมาแชร์ข้อมูลกัน แล้วกลับไปพร้อมกับพละกำลัง หรือว่าความรู้บางอย่างที่รู้สึกว่าโอเค เรามีเป้าหมายเรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไรได้ เราจะทำให้มันยั่งยืนได้ยังไง ในแง่บริบทของเราได้บ้างหรือเอาไป adapt ใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสามารถที่จะเข้ามาร่วมได้ก็เรียนเชิญนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณจะทำยังไง ให้โลกใบนี้มันยั่งยืนในเงื่อนไขต่างๆที่ SDG Goal เนี่ยเขาได้เซตไว้แล้ว ในแง่ของการ take action จริงๆ
แล้วปกติเวลาเข้าร่วมส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวเหมือนแบบว่าเรียนรู้ 17 ข้อด้วยกันแต่การที่จะมีการจัดแบบ 17 ครั้งทำให้เราสามารถรู้เรื่องแต่ละอันได้มากขึ้นอยากเข้าร่วมในครั้งต่อไปมากๆเลย
โหวันนี้ผมบอกเลยว่ามาแบบ คุ้มมากๆเลย ทีนี้ผมอยากจะชวนเชิญเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานิสิตนักศึกษาปี 1 ปี 2 ปี 3 มาได้หมดเลยไม่ต้องห่วงครับผม ที่นี่เขาเป็นกันเองมากแถมต้อนรับอย่าง อบอุ่นด้วยครับผม